สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในตำแหน่งของเด่นหลัก10บนนะครับ1ธันวาคม 2568 นะและก็ในส่วนนี้นะครับท้ายคลิปนำมาประกอบด้วยแต้ม2ตัวบนเราจะทราบผลในตำแหน่งของ2ตัวบนตรงในคลิปนี้เลยนะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูและก็ทราบผลในตำแหน่งต่างๆนะให้มินขออนุญาตนะครับไปดูผลงานในงวดที่ผ่านมาก่อนดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูนะผลงานในงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านไปนะเด่นหลัก10บน แอดมินใช้เสี่ยงเพียงแค่สูตรเดียวนะแล้วก็ตัดคู่คี่ คำนวณได้ 4 5 7 8 0นะแล้วก็ตัดคู่คี่เป็นเลข6เป็นเลขคู่เลขคู่คือเลข4เลข8แล้วก็เลข0 4 8 0นะนำมาวางไว้นะครับและผลของกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ1 4 5ตัวนี้นะ1 4 5เพราะนั้นหลัก10บนนั้นคือเลข4ของเราก็มีเลข4อยู่ถือว่าถูกต้องนะก็คือว่าผ่านนะครับทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูแล้วก็วิธีการคำนวณสูตรนะแอดมินก็คัดสูตรนี้เพียงแค่สูตรเดียวนะวัดดวงเหมือนงวดที่ผ่านมาซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นนะครับคำนวณได้45780ออกที่145หมายเลข4เลขนี้มาตำแหน่งของหลัก10บนถือว่าผ่านและงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้89124วิธีการทำนะครับแอดมินก็จะใช้ตำแหน่งของหลักแสน นั่นคือเลข4นำเลข4มาใส่ หลักหมื่นนั่นก็คือเลข5นำเลข5มาใส่ ร้อยครั้งที่3นะครับ นั่นก็คือเลข3นำเลข3มาใส่และบวก6คงที่4บวก5เป็น9นะ9บวก3ก็คือ12เอาตัวเลข2แล้วเลข2บวก6คือ8นั่นเองเดินหน้าเป็น9ตอนนี้บวก2คงที่นะครับก็คือ11เอาเลข1บวก1ที่เป็น2บวก2ที่ก็เป็นเลข4นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเด่น10บนนะสูตรเดินดีสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นงวดสัญจรด้วยและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปนะครับถือว่าเดินดีนะเดินยาวทีเดียว อันนี้เรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองนำสูตรนี้เพียงแค่สูตรเดียวแล้วก็นำไปตัดคู่คี่เลยเหมือนเดิมนะ8 9 1 2 4เลขไหนจะเด่นในตำแหน่งของ10บน ต่อไปนะครับเราไปดูสูตรตัดคู่คี่กันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของสูตรแบบคู่คี่สำหรับ10บนบ้างนะในงวดก่อนคำนวณได้เลข6ซึ่งเป็นเลขคู่ออกที่145เลข4ก็เป็นเลขคู่เลข6ก็เป็นเลขคู่ถือว่าผ่านและงวดประจำวันที่1ธันวานะครับแอดมินคำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ ได้เลขคู่เหมือนเดิมนะครับสูตรก็คือเราใช้ในตำแหน่งของ10ล่าง นั่นก็คือเลข3ตรงนี้ นะร้อยครั้งที่1นั่นก็คือเลข6นำเลข6มาใส่ หน่วยครั้งที่1นั่นก็คือเลข2นำเลข2มาใส่และบวก5คงที่3บวก6เป็น9 9บวก2คือ11เอาตัวหนึ่งคือเลข1แล้วเลข1บวก5ก็เป็น6นั่นเองเพราะฉะนั้นเลข6เป็นเลขคู่ ตำแหน่งของ10บนเป็นเลขคู่หรือไม่อันนี้ก็น่าสนใจและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปของเขานะ จริงๆแล้วสูตรตัดคู่คี่มีประมาณ3สูตรนะทีนี้ เรายึดใช้สูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีนะทีนี้นะเพื่อความชัดเจนนะครับแอดมินก็มีสูตรตัดคู่คี่อีกสูตรหนึ่งมาเปรียบเทียบนะครับดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรตัดคู่คี่อีกสูตรหนึ่งนะก็ผลปรากฏในงวดก่อนก็เป็นเลขคู่ออกที่145เช่นเดียวกัน แล้วก็งวดนี้นะครับ24680นั่นก็แสดงว่าเป็นเลขคู่เหมือนเดิมนะ แอดมินก็อธิบายสูตรไปแล้วนะสูตรนี้แต่ว่ามันเคยผิดไปในงวดที่ออก356นะผิดไป1งวดแต่ว่าระยะหลังก็ถือว่าเดินดีเป็นสูตรเก่านะ อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปก็เป็นสูตรแบบคู่คี่เหมือนกัน สรุปนะครับ10บนเด่นเป็นเลขคู่นะเพราะว่า2สูตรนี้ชนกันเป็นเลขคู่นั่นเองทีนี้เราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปคัดตัวเลขในตำแหน่งของ10บนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาที่แผงการวิเคราะห์เด่นหลัก10บน1ธันวาคม2568นะ ก็เอาสูตรเดียวนะครับก็คือ89124แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เป็นเลขคู่นะก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลขคู่ ก็คือเลข8เลข2แล้วก็เลข4ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำเลข2เลข4แล้วก็เลข8มาใส่ไว้แบบนี้ 4x 2x แล้วก็ 8x นั่นเองนะครับเพียงแค่3ตัวเลขเหมือนเดิมแต่ที่แอดมินนะครับทำไฮไลท์เลข2ไว้นะส่วนใหญ่เลข2จะไม่มาในตำแหน่งของ10บนแต่นี่เป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นหวยสัญจรนะครับเลขอะไรก็ไม่แน่เสมอไปเพราะนั้นถ้าสูตรนี้เดินต่อและก็เด่นเป็นเลขคู่แอดมินก็สงสัยนะครับนะเลข2อาจจะมาในตำแหน่งของ10บนก็เป็นไปได้แต่ว่าตัวอื่นเช่นเลข4ก็คือเลขเดิมนะแล้วก็เลข8ก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าสนใจถึงแม้เลข8นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งโดยเฉพาะหลัก10นะแล้วก็งวดก่อนนะครับเลข4ก็มาที่หลัก10แล้วเพราะนั้นเลข2หรือไม่นะครับที่จะมาในตำแหน่งของ10บนในงวดนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าเลข2นั้นติดดับในตำแหน่งของ10บนนั่นเอง แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำทางเลข2เลข4และก็เลข8นี้นะครับไปรวมในตำแหน่งของ2ตัวบนด้วยแต้มทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่องแต้มก่อนนะดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูเรื่องแต้ม2ตัวบนที่เดินดีนะในงวดก่อนนั้นนะครับเราไปเน้นที่แต้ม4แต้ม6และแต้ม7ผลปรากฏว่าออก4 5เป็นแต้ม9นะ เพราะนั้นแต่ว่าในส่วนของแต้มนี้ถือว่าเป็นแต้ม2ตัวบนระยะยาวนะเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าแต้มนี้น่าจะเดินต่อและก็แอดมินก็คำนวณแต้ม2ตัวบนนะแต้มนี้ให้กับท่านสมาชิกไว้พิจารณาก็คือ 5 6 7 8 9 0 อย่าเพิ่งไปตกใจเรื่องแต้มว่าทำไมเยอะจังนะเพราะว่าในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีการตัดแต้ม2ตัวบนออกนะ ทีนี้มาดูเรื่องสูตรก่อนนะเราใช้ในตำแหน่งของหลักแสน นั่นก็คือเลข4เลข4มาใส่หลักหมื่น นั่นก็คือเลข5นำเลข5มาใส่ หน่วยล่างนั่นก็คือเลขอะไรครับเลข7นำเลข7มาใส่และบวก9คงที่4บวก5เป็น9 9บวก7ก็คือ16เอาโดยเลข6แล้วเลข6บวก9คงที่ก็คือ15นั่นเองเดินไป7ครั้งเลยนะครับ5 6 7 8 9 0 1แต่ว่าในตำแหน่งของแต้มที่ไม่น่ามานั่นก็คือแต้มนี้ แต้ม5นะครับนะเพราะว่าในตำแหน่งตรงนี้ ก็คือใช้ นะร้อยรางวัลที่1ตรงนี้บวกกับ10ที่1มันจะไม่มาแต้ม2ตัวบนลองไล่ดูนะเพราะนั้นงวดนี้1บวก4เท่ากับแต้ม5นะ ก็ไม่มานะเพราะนั้นมันก็จะเหลือเพียงแค่6แต้มเท่านั้นก็คือ6 7 8 9 0 1นะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปนะครับตามนี้เลย ก็นำเสนอ2สูตรเปรียบเทียบกันแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งนั้นมันหลุดนะก็มีแต้มนี้ที่เดินนะครับเพียงแค่ สูตรเดียวเท่านั้นเพราะนั้นเราก็ตามต่อ6 7 8 9 0 1ทีนี้เราได้เรื่องของแต้มแล้วแล้วก็ได้ตำแหน่งของ10บนแล้วนะครับเราก็นำทั้ง2สูตรนะครับมารวมเป็น2ตัวบนดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูเรื่องแต้มนะแล้วก็2ตัวบน2ตัวบนตรง1ธันวา68แต้มเมื่อสักครู่นี้ก็คือ6 7 8 9 0 1แล้วก็หลักสิบเราได้2 4 8ถ้าแต้ม6นะครับ2 4แต้ม6 2 5แต้ม7 2 6นะแต้ม8 2 7แต้ม9 2 8ก็คือแต้ม0 2 9แต้ม1 4 2แต้ม6 4 3แต้ม7 4 4แต้ม8 4 5แต้ม9 4 6แต้ม0 4 7แต้ม1 8 8แต้ม6 8 9แต้ม7 8 0แต้ม8 8 1แต้ม9 8 2แต้ม0แล้วก็8 3นั่นคือแต้ม1นั่นเองนะทีนี้เราจะตัดในตำแหน่งของ2ตัวบนให้เหลือน้อยแบบไหนนะแอดมินก็มี ในส่วนของเด่นบนบังคับ10หน่วยนะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดี ให้เลือกใช้นะครับนะสูตรที่1 1 2 6อีกสูตรหนึ่งก็คือ5 6 7ถ้าสมาชิกจะเห็นว่ามันมีเลข6ชนอยู่เรามาดูตรงนี้ ตรงไหนบ้างนะครับที่ ชนที่เลข6นั่นก็คือ26กับ46นะ2ตัวเลขถือว่าเด่น และก็ในส่วนนี้กลับมาดูอีกนะ ติดเลข2นะติดเลข2ที่แอดมินเคยแบ่งปันเรื่องสูตรไปนะครับมันชน2สูตรเลย ก็มาดูตรงนี้นะติดเลข2นะก็มี24นะ25 26อยู่แล้ว27นะ28 29อันนี้ก็คือ8228ก็แค่นั้นนะครับนะ แล้วก็ในส่วนนี้มีติดเลขอะไรอีกติดเลข5ไหม นะเลข5ก็คือตรงนี้ ก็คือ45ไปแล้วนะก็จะไม่นำมาใช้นะครับนะ ติดเลข7ไหม นะตรงนี้มีเลข7อยู่ก็คือตรงนี้ นะ อันนี้ก็คือติดเลข2นะครับนะส่วนเลขอื่นๆไม่ติดเพราะนั้นก็ตัดทิ้งนะครับนะแอดมินก็จะทำสัญลักษณ์แบบนี้ไว้นะครับว่าเราจะไม่ใช้อันนี้แล้วนะครับก็คือ88 43 44 89นะ80 45ก็ตัวนี้นะครับ83นะ ก็จะเหลือคู่ชุด น้อยลงนะก็คือ24 42 25 26 27 28 29 46นะ82แล้วก็47นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเหลือเพียงแค่10คู่ชุดนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาคัดในตำแหน่งของหน่วยบนนะที่เดินดีเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะทราบผลนะว่าตัวเลขที่เราตัดตรงนี้ นะจะไปชนในตำแหน่งของหน่วยบนก็คือเลขอะไรนะคัดจากทั้งหมด10คู่ชุดเหลือเพียงแค่1ถึง2คู่ชุดเท่านั้นนะครับนะคลิปหน้ามีคำตอบสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันในตำแหน่งของนะหลักหน่วยบนต่อนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ